ทิฏฐุปาทานเป็นไฉน ความเห็นว่า ทานที่บุคคลให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล ละถึง สมณะหรือพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกหน้า ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ไม่มีในโลก ดังนี้ ทิฏฐิ ความเห็นไปข้างทิฏฐิ ละถึง การถือเอาโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า ทิฏฐุปาทาน ยกเว้นสีลัพพตุปาทาน และอัตตวาทุปาทาน มิจฉาทิฏฐิแม้ทั้งหมดก็เรียกว่า ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทานเป็นไฉน สมณะหรือพราหมณ์ภายนอกศาสนานี้ มีความเห็นว่าความบริสุทธิ์ย่อมมีได้ด้วยศีล ด้วยวัด ด้วยศีลและวัดดังนี้ ทิฏฐิ ความเห็นไปข้างทิฏฐิ ละถึง การถือเอาโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า สีลัพพตุปาทาน